สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผม jamelaliga ในช่วง LALIGA UPDATE เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนสำคัญของบาร์เซโลนิสต้าทุกๆคนครับ บาร์ซ่าจะบุกไปเยือนนาโปลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรก เกมเล่นกันที่สตาดิโอดิเอโกอาร์มานโดมาราโดน่านะครับ เกมนี้ครับสภาพทีมของ Barcelona ยังคงไม่มีอเลคันโดบาลเดไม่มีเฟรันตอเรสปาโบกาบีรวมไปถึงมาร์กอสอลอนโซที่บาดเจ็บทางด้านของชาบีคงจะไม่ได้เปลี่ยนแปลง line up อะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าดูจากการยืนตำแหน่งจริงๆ มันไม่ใช่ สี่ สาม สาม แล้วครับ มันเป็น สี่ สอง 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 ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอังเดรแทสติเกนแบ็คขวาชูสกุงเด้แบ็คซ้ายโชกันเซโลคู่เซนเตอร์ ใช้อินิโกมาติเนสยืนฝั่งซ้ายกับทางด้านของโรนันอาราโคยืนฝั่งขวา ด้านกลางนะครับมิดฟิลด์ตัวรับหรือว่าเป็น double pivot เนี่ยก็ใช้เฟรงกี้เดยองครับยืนกับอันเดรสกิสเตนเซนตัวรุกนะครับก็จะเป็นเปดีกอนซาเลสเล่นกับอินคายกุนโดกัน และก็คู่หน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กับลามินยามาล ส่วนนาโปลีก็ถือว่าสภาพทีมสมบูรณ์นะครับ มีรอเช็คความฟิตของปีเตอร์ซินสกี้คนเดียว ถ้าไม่ไหวอาเมดตราโอเล่จะเล่นแทน นาโปลีเล่น สี่ สาม สาม นะครับอเล็กซ์เมริสเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ระบบ back four นะครับ ทางด้านของแบ็คขวาเป็นโจนี่ดีลอเรนโซ แบ็คซ้ายก็ใช้ทางด้านของมาริโอลุยส์นะครับ ส่วนเซนเตอร์ใช้กวนเชซุสกับอาเมียรัชมานีด้านกลางถ้าซินสกี้ฟิตก็จะเป็นซินสกี้ แต่ถ้าไม่ฟิตก็จะเป็นอาเมตตราโอเล่เล่นร่วมกับสตานิสลาฟโลบอตกากับฟรองซัมโบอองกิซ่าแนวรุกเหมือนเดิมครับทางด้านของโปลิตาโนโอซิเมนแล้วก็คาวาชเคเลีย ต่างฝ่ายต่างฟอร์มแย่มากๆด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของนาโปลีแต่ถ้าว่ากันในแง่ของผลการแข่งขัน Barcelona ถึงเกมจะแย่แต่ยังเก็บเกี่ยวผลการแข่งขันได้ดีกว่า ว่ากันตามตรงนะครับ Barcelona ไปเยือนเกมนี้ไม่ได้เป็นรองนาโปลีครับ รูปเกมมันก็แย่พอกัน เพียงแต่บาร์ซ่ามีทีเด็ดที่ในส่วนของเกมรุกที่ยังผลิตสกอร์ได้ ขณะที่นาโปลีโอซิเมนควัชเคเลียโปลิตาโนดูจะหายไปเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าบาร์ซ่าจะไปสู้กับนาโปลีได้สนุก จริงอยู่ครับว่านาโปลีอาจจะเก็บความสดสมาธิความมุ่งมั่นทุกๆอย่างที่ผ่านมาไว้รอใส่กับ Barcelona ในค่ำคืนวันนี้ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่านาโปลีชุดนี้ไม่เหมือนชุดที่คว้าแชมป์เกาโชเซอานะครับ ดังนั้นแล้วครับผมมองว่าบาร์ซ่าสู้ได้สนุก จริงๆเนี่ยหน้าเสมอมีค่อนข้างกว้าง แต่บอลบาร์ซ่าเล่นยังไงก็ไม่ค่อยเสมอครับ ฉะนั้นครับผมมองว่าเกมนี้บาร์ซ่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสถึงบุกชนะได้เลย ฟันธงครับบาร์ซ่าบุกชนะนาโปลีสองประตูต่อหนึ่งครับ